แฟนๆ ทั่วโลกต่างยินดีเมื่อมีข่าวว่าจอห์นนี่ เดปป์จะกลับมารับงานแสดงอีกครั้ง โดยเป็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ที่มีชื่อว่าจีนดูแบรี่ ซึ่งเขารับบทเป็นพระเจ้าหลุยที่ สิบห้า ถือเป็นการกลับมาทำงานแสดงเป็นครั้งแรกตั้งแต่ที่เขาชนะคดีฟ้องร้องหมิ่นประมาทกับอดีตภรรยาแอมเบอร์เฮิร์ด และถึงแม้ว่าจะกำลังยุ่งอยู่กับการถ่ายทำภาพยนตร์จีนดูแบรี่ก็ตาม ก็ยังมีข่าวว่าจอห์นนี่ เดปป์เตรียมตัวกลับมาโชว์ฝีมือการกำกับภาพยนตร์อีกครั้งในรอบ ยี่สิบห้า ปี โดยภาพยนตร์ที่เดปป์กำลังจะขึ้นแท่นเป็นผู้กำกับนั้นมีชื่อว่าโมดิเกเลียนีและยังได้ตัวนักแสดงเจ้าบทบาทอย่างอัลปาชิโนมาเป็นโปรดิวเซอร์ให้อีกด้วย โดยจะเริ่มถ่ายทำกันที่ยุโรปในช่วงฤดูใบไม้ผลิปี สองพันยี่สิบสาม และกำลังจะเริ่มคัดเลือกนักแสดงในเร็วๆนี้ จอห์นนี่ เดปป์เคยกำกับภาพยนตร์มาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นั่นก็คือเรื่อง The Brave ซึ่งในตอนนั้นเขาทั้งลงมือกำกับและนำแสดงร่วมกับนักแสดงในตำนานอย่างมาลอน แบรนโด อย่างไรก็ตามบทบาทสำคัญทั้งสองอย่างนี้ จอห์นนี่ เดปป์ได้รับจากภาพยนตร์ทั้งสองเรื่องก็นับเป็นก้าวแรกในวงการฮอลลีวูดที่สำคัญหลังจากเขาชนะคดี